ไม่ซื้อไหวเหรอ Honda Accord คันนี้ประหยัดกว่ารถใหม่ได้ถึงเกือบ1ล้านบาท สภาพแบบนี้ราคานี้ไม่มีอีกแล้วครับ ไปดูกันดีกว่าครับ เมื่อรถไซส์เล็กอึดอัดจนเกินไป Honda Accord คันนี้คือคำตอบครับ ราคาของรถคันนี้ประหยัดกว่ารถใหม่ได้เกือบ 1 ล้านบาทที่สำคัญครับ เก็บเงินวันละ 200 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้ สภาพด้านหน้าของรถคันนี้นะครับ ฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยกันชนสวยๆแบบนี้ คันนี้เหมือนใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 เติมน้ำมัน E85 ได้ด้วย ทั้งประหยัดทั้งใหญ่ทั้งหรู ใครสนใจเอาไปใช้รีบเลยนะฮะ ก่อนที่คนอื่นจะมาคว้าไปครับ สภาพด้านข้างสวยๆ หลังคาไม่มีริ้วรอยติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคัน ออปชั่นมาแบบครบๆ สไตล์ผู้บริหารเลย ภายในก็หรูหราสภาพใหม่มากๆนะครับ ที่สำคัญครับ ประวัติสวย service ศูนย์ทุกระยะมี book service ให้ตรวจสอบด้วยนะครับ คันนี้นะครับหรูหราแบบนี้นะครับ ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานครับ คันนี้ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยเกือบ 1 ล้านบาท และราคาไม่ถึง 400,000 บาท ใครต้องการจัดไฟแนนซ์กับรถคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทเท่านั้น เก็บเงินวันละ 200 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Accord คันนี้ได้แล้วครับ รถทุกคันของ one2auto นะครับ รถบ้านแท้100%ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอน มี warranty ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการ และคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนครับก็มั่นใจสบายใจเป็นลูกค้าของเราได้ เพราะ one2auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ